รอคอยปาฏิหาริย์นักเตะดาวรุ่งจีนปะทะหนักในเกมอุ่นเครื่องที่สเปน วิกฤตถึงขั้นสมองตายค่ะ ทางการแพทย์เนี่ยถือว่าเสียชีวิตแล้วแต่ครอบครัวของเขายังคงมีหวังนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็กลับมารักษาที่จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กัวเจียซวนนักเตะชาวจีนวัย สิบแปด ปีเล่นอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้กับทีมเป่ยจิงกั๋วอัน ยู ยี่สิบ นะคะ ซึ่งทีมเนี่ยก็มีโปรแกรมค่ะไปอุ่นเครื่องที่สเปนนะคะกับทีมในลีกสเปน โดยอุบัติเหตุไม่คาดฝันนี้นะคะก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ เป็นจังหวะที่ปะทะกันในเกม ศีรษะของเจียซวนนะคะก็กระแทกเข้ากับเข่าของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามค่ะ จนหมดสติไป แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน แพทย์เนี่ยก็วินิจฉัยนะคะว่าเส้นเลือดในสมองของเขาเนี่ยแตกแล้วก็มีเลือดออกในสมองมาก หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งข่าวร้ายนี้ให้กับผู้ปกครองของเจียซวนทราบค่ะ แล้วก็เร่งดำเนินเรื่องวีซ่านะคะให้ครอบครัวของเขามาที่สเปนโดยเร็วที่สุด โดยพี่ชายของเจียซวนค่ะก็ออกมาโพสต์เรื่องน่าเศร้านี้ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว ว่าน้องชายของผมสมองตาย แพทย์แจ้งให้เราทราบว่าโอกาสรอดนั้นมีน้อยมาก เขาอาจเสียชีวิตหรือเสียชีวิตไปแล้วในทางการแพทย์ เนื่องจากสมองขาดออกซิเจน อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็แนะนำให้ถอดเครื่องช่วยหายใจออก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การตัดสินใจเนี่ยก็อยู่ที่ครอบครัวของเจียซวนค่ะ ซึ่งครอบครัวของเขานะคะก็ไปถึงสเปนในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ค่ะ และพ่อของเจียซวนเองเนี่ยก็ยืนยันค่ะที่จะไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจของลูกชาย เพราะเขายังมีหวังนะคะ แล้วก็อยากจะพาเจียซวนกลับไปรักษาที่ประเทศจีน ภายหลังเนี่ยทางสมาคมออกแถลงการณ์นะคะ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่ออุบัติเหตุในครั้งนี้ และก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องนะคะ เช่าเครื่องบินเหมาลำระหว่างประเทศค่ะ เพื่อจะพาเจียซวนกลับมานะคะ ตามความตั้งใจของครอบครัว ทำให้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เจียซวนก็ได้กลับมารักษาที่จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนผลงานในสนามของเจียซวนนะคะ เขาเนี่ยในวัย สิบแปด ปีก็ถือว่าเป็นผู้เล่นพรสวรรค์แล้วก็เป็นตัวความหวังของทีมชาติจีนเลยค่ะ เจียซวนเนี่ยเป็นที่จับตาในวงการฟุตบอลจีนเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ตอนนั้นเขาอายุ สิบหก ปีได้ลงแข่งขันยูซูเปอร์ลีกของจีนค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมนะคะ มีชื่อติดทีมชาติจีนชุด ยู สิบเจ็ด ค่ะ และในปีเดียวกันเดือนมิถุนายนค่ะ เจียซวนเนี่ยมีชื่อเป็นผู้เล่นชาวจีนเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ที่ถูกรับเลือกให้เข้าร่วมทีมชุดเยาวชนของ เอฟ ซี บาเยิร์น ก็คือมีชื่ออยู่ในสควอตทีมของ บาเยิร์น เวิลด์ กำลังจะมีอนาคตที่สดใสเลยนะคะ กับเส้นทางอาชีพนักฟุตบอล แต่ก็ต้องมาเจอเหตุการณ์อันน่าเศร้านี้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะทุกคนรอคอยปาฏิหาริย์ไปด้วยกันนะคะ ถึงแม้โอกาสจะมีน้อยแต่สำหรับครอบครัวของเจียซวนเนี่ยยังไงก็ถือว่ายังมีความหวังอยู่